สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกระแสการตื่นตัวในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกง่ายดายแล้วก็มันมีอุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถที่จะสนุกกับการผลิตคอนเทนต์ได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบมาเป็นอุปกรณ์ในการที่จะผลิตคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งหรือว่าจะถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ หลายๆคนนะครับในยุคนี้นะครับผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์มาเป็นบล็อกเกอร์กันเยอะแยะมากมายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับในการที่เราจะผลิตคอนเทนต์ในการที่เราจะสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะอัปโหลดแล้วก็เผยแพร่ให้กับผู้ชมนะครับที่อยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆนะครับรวมไปจนถึงแอป TikTok ก็ตามนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ซึ่งการเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยก็ต้องบอกว่า หลายๆคนนะครับมีความสนใจหลายๆคนมีความซีเรียสหลายๆคนมีความจริงจัง ซึ่งตรงนี้นะครับเรื่องของอุปกรณ์ก็เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอย่างมากครับอย่างที่บอกตอนต้นนะครับว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นในการที่จะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับด้วยการใช้เพียงแค่โทรศัพท์มือถือ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับกล้องเนี่ยกล้องที่เป็นกล้องเป็นๆอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเอ่อมันมีราคาที่ถูกลงมามากแล้วนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะให้คุณภาพที่ดีกว่าการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งก็หลายๆคนนะครับเริ่มสนใจเข้ามาซื้อกล้องมากมาย เพื่อที่จะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์บ้างนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็มีความกังวลนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราซื้อกล้องมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราใช้งานไม่เป็นเนี่ย มันจะมีปัญหา มันจะมีอุปสรรคอะไรไหมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันไม่ได้มีปัญหา มันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะพัฒนาความรู้พัฒนาทักษะไปนะครับ เบื้องต้นเนี่ยบอกเลยครับว่าเราสามารถที่จะซื้อกล้องมาตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตอนนี้กล้องในมือผมเนี่ยเป็นกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ เราสามารถที่จะเปิดโหมดออโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้อย่างง่ายดายนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ ผมเปิดออฟโหมดออโต้ในการที่จะถ่ายวิดีโออยู่นะครับอ่ะผมจะสลับกล้องไปให้เพื่อนๆดู อ่ะนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้จากกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ซึ่งใช้โหมดออโต้เลยทีเดียวเนี่ย แล้วก็เนี่ยมีวงแหวนปรับซูมง่ายๆนะครับ ผมก็สามารถที่จะถือถ่ายแล้วก็ทำเซลฟี่ทำบล็อกทำต่างๆอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าคุณภาพมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ คุณภาพถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีความสามารถในเรื่องของการทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็น benefit ของการที่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะใช้กล้อง ในระดับเอ่อเริ่มต้นหรือว่ากล้องตัวเล็กๆเนี่ยถามว่าเราสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องรู้เรื่องของการปรับตั้งค่าการถ่ายภาพมากนัก หรือว่าเราปรับแต่งตั้งค่ากล้องไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำงานได้ไหมเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอสวยๆได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันสามารถทำได้ครับ เพียงแค่เราเปิดโหมดออโต้นะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรที่เราอยากจะถ่ายเนี่ยได้เยอะแยะมากมายแล้วนะครับ ในส่วนอื่นๆที่เราอยากจะควบคุมปรับตั้งค่า การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของเราให้มันมากขึ้น เราก็เพียงแค่ต้องขวนขวายหาความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของเราให้มันมากขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็ฝึกฝนกับมันหน่อย เราก็สามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาให้มันสวยงามได้มากยิ่งกว่าเดิมนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันนอกจากเราจะต้องมีอุปกรณ์อย่างเช่นกล้องแล้วเนี่ยมันยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ location วันเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบมันมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าถ้าเกิดเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยนอกจากเรื่องของภาพแล้ว เรายังจะต้องใส่ใจในเรื่องของเสียงอีกต่างหาก ดังนั้นนะครับการที่เราจะซื้อกล้องมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันยังมีอีกหลายปัจจัยให้เราคำนึงถึงมากกว่าการแค่ซื้อกล้องมาตัวเดียวแล้วมันจะจบ แต่ในระดับเริ่มต้นนะครับก็บอกเพื่อนๆได้อย่างนี้เลยครับว่าเราสามารถที่จะใช้เพียงแค่กล้องในระดับเริ่มต้นของเราเนี่ยแล้วเราก็เปิดโหมด auto นะครับในการที่จะถ่ายทำไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าอะไรให้มันมากความนะครับมองในช่องมองภาพของเรานะครับช่องมองภาพแบบที่เพื่อนๆมีเนี่ยถ้าเกิดมองไปแล้วภาพมันสวยภาพมันสว่าง ภาพมันใช้ได้แล้วเนี่ยภาพมันไม่ขาวเกินไป ภาพมันไม่ดำเกินไป ก็กด record ได้เลยครับ มันก็สามารถที่จะถ่ายทำมาได้แล้ว เพราะการที่เราจะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับในการที่จะผลิตคอนเทนต์ออกมา แล้วก็เผยแพร่ให้กับผู้ชมทั่วๆไปนะครับ มันมีสิ่งปัจจัยอื่นๆ มากมายมากกว่าภาพและเสียงที่เราจะสื่อสารออกไปนะครับ นั่นก็คือตัวคอนเทนต์ของเรานั่นเอง ถ้าเกิดตัวคอนเทนต์ของเรานะครับมีคุณภาพมีประโยชน์ สามารถที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับคนดูได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าวิดีโอของเราจะไม่มีคนดู เพราะนอกจากเรื่องของอุปกรณ์ในการถ่ายทำแล้วก็เทคนิคในการถ่ายทำแล้วนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับการที่เราจะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับมันคือเรื่องของคอนเทนต์นั่นเอง เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็น Facebook จะเป็น TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่มันสำคัญมากกว่าการถ่ายภาพสวยๆ หรือว่าการบันทึกเสียงดีๆอะไรเนี่ยมันคือเรื่องของคอนเทนต์ของเรานั่นเองครับถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ของเราแข็งแรงนะครับคอนเทนต์ของเรามีสาระแน่นอนครับมันก็จะต้องมีประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังลังเลอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราอยากจะเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องเป็นกังวลมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของ skill การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่าอุปกรณ์สมัยนี้มันถูกออกแบบมาให้เราทำงานกับมันได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นแล้ว เพียงแค่เปิดโหมด auto ไปเลยครับปล่อยให้กล้องมันจัดการเอง ที่เหลือเราแค่นำเสนอเนื้อหา เราแค่นำเสนอคอนเทนต์ที่มันถูกต้องที่มันถูกใจคนดูของเราก็พอครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ